สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนทางแห่งความหมดจดนะคะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มีประเด็นที่จุดประกายความคิดมากๆเลยในพระพุทธวจนะ ที่ว่าทางมีองค์แปดเป็นทางอันประเสริฐกว่าทางทั้งหลาย
ครับผม
นี่แหละ ทางเพื่อความหมดจดแห่งทัศนะ ทางอื่นไม่ได้มีทำไมถึงเน้นย้ำขนาดนี้คะว่าเป็นทางเดียวเท่านั้น มันมีความพิเศษอะไรตรงนี้คะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือการที่พระพุทธวจนะเน้นแบบนั้น ก็เพื่อชี้ให้ชัดเลยว่าอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละครับ คือหนทางปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่สุด ตรงที่สุดที่จะนำไปสู่ความเห็นแจ้ง
ความเห็นแจ้งหรือทัศนะที่บริสุทธิ์
ใช่ครับ ทัศนะที่บริสุทธิ์จริงๆทำให้หลุดพ้นจากบ่วงมารได้จริง คือไม่ใช่ว่าคำสอนปฏิเสธธรรมะข้ออื่นนะครับ ท่านก็ยกย่องบทแห่งอริยสัจสี่ว่าประเสริฐ
อือหือ
หรือวิราคธรรมคือความคลายกำหนัดว่าประเสริฐสุด แต่ถ้าพูดถึงทางสู่ความหมดจดโดยตรงเนี่ย มรรคมีองค์แปดนี่แหละครับ ประเสริฐที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะว่าอริยมรรคมีองค์แปดคือเส้นทางหลักเลย แล้วที่พูดถึงความหมดจดแห่งทัศนะหรือความเห็นอันบริสุทธิ์เมื่อกี้นี้ค่ะ มันเชื่อมโยงกับบทบาทของปัญญายังไงคะ เพราะในคำสอนก็เน้นเรื่องปัญญามาก
ครับ เชื่อมโยงโดยตรงเลย
มีข้อความที่น่าทึ่งมากที่ว่าเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ใช่ครับ
เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจดการเห็นความจริงตรงนี้ด้วยปัญญาเนี่ยคือหัวใจหลักเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ปัญญาในที่นี้คือหัวใจสำคัญมากๆ การเห็นด้วยปัญญาไม่ใช่แค่คิดตามหรือเชื่อตามเฉยๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการเอ่อประจักษ์แจ้งถึงสภาวะตามความเป็นจริงของทุกสิ่ง หรือที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ครับ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน พอปัญญาเห็นชัดในลักษณะสามอย่างนี้ของทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม นามธรรม ความคิดอารมณ์
อือหือ
มันจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่านิพพิทา ความคลายจากสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น
เพราะเห็นว่ามันไม่น่าปรารถนาจริงๆ
ถูกต้องครับ เพราะเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรเป็นสุขจริง ไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงๆ พระพุทธวจนะจึงตรัสว่า นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด มันคือการชำระล้างความเห็นผิด ความยึดมั่นเป็นทางหลุดพ้นจากเครื่องผูกแห่งมารครับ
โห การเห็นด้วยปัญญาจนเกิดความเบื่อหน่ายนี่ฟังดูเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งมากนะคะ เปลี่ยนมุมมองได้เลย แต่ในขณะเดียวกันคำสอนก็ย้ำเตือนว่าความเพียรเป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำ ตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอก
ครับผม
แล้วก็ยังมีเรื่องการถอนซึ่งลูกศรอีก อันนี้หมายความว่ายังไงคะ เหมือนกับว่าแค่เห็นอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอต้องลงมือทำด้วย
ใช่เลยครับ การเปรียบเทียบเรื่องการถอนลูกศรนี้ชัดเจนมาก ทุกข์ก็เหมือนลูกศรที่ปักใจเราอยู่
ค่ะ
การเห็นด้วยปัญญาคือรู้แล้วว่ามีลูกศรปักอยู่นะ มันเจ็บนะ มันมาจากไหน แต่จะให้มันหายเจ็บ หายทุกข์จริง ๆ เนี่ย ต้องลงมือถอนมันออกเอง เรื่องความเพียรหรือวิริยะ ว่าเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติต้องทำเอง
พระพุทธเจ้าเป็นแค่ผู้บอกทาง
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าหรือตถาคตท่านทรงค้นพบทางแล้ว แล้วก็ชี้ทางให้ แต่การเดินบนทางนั้น การฝึกฝน การภาวนา การใช้ปัญญาพิจารณาเนี่ย เป็นหน้าที่ของผู้เดินทางแต่ละคนเลยครับ
ความเพียรนี่คือต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ครับ ไม่ใช่แบบหักโหม แต่ทำไปเรื่อยๆ ทั้งกายวาจาใจ เพื่อให้ปัญญามันคมชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สามารถถอนลูกศรคือกิเลสต่างๆ ออกไปได้จริง ๆ คนที่ทำสำเร็จก็คือผู้มีพุทธจักษุเห็นธรรมตามจริง ซึ่งท่านก็ยกย่องว่าประเสริฐที่สุดครับ
ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปก็คือหนทางสู่ความหมดจดตามพระพุทธวจนะนี้ ก็คือการเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด
ครับผม
โดยมีหัวใจสำคัญคือ ใช้ปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ จนเกิดความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทา
ใช่ครับ
แต่การเห็นนั้นจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีความเพียร ลงมือปฏิบัติ ขัดเกลา ถอนลูกศรกิเลสออกด้วยตัวเอง เพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทาง
ถูกต้องครับ สรุปได้ครบถ้วนเลย แก่นแท้คือการบูรณาการกันทั้งความเข้าใจที่ถูกต้อง คือสัมมาทิฏฐิที่เกิดจากปัญญาเห็นไตรลักษณ์นี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็การลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง คือสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ รวมถึงองค์มรรคอื่น ๆ ด้วย การเห็นความจริงด้วยตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด แล้วก็การดับทุกข์ในที่สุดครับ มันเป็นกระบวนการจากข้างในที่ต้องใช้ทั้งความรู้และการลงมือทำจริง ๆ
เป็นการเจาะลึกที่ให้แง่คิดชัดเจนมากๆค่ะ ในเมื่อคำสอนชี้ว่าการเห็นความจริงสามประการ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตาด้วยปัญญาของตัวเองเนี่ย คือประตูสู่ความหมดจด
ครับ
แล้วในชีวิตประจำวันของเราเราท่านๆเนี่ยค่ะ อะไรอะไรคือสิ่งที่เป็นเหมือนม่านหมอก หรืออาจจะเป็นกำแพงที่มันคอยบดบัง หรือเป็นอุปสรรคไม่ให้เราเห็นความจริงข้อนี้ได้ชัดๆสักทีค่ะ อริยมรรคมีองค์แปดที่ว่ากันว่าเป็นหนทางสู่การดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงเลย
ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่รายการ แปด ข้อที่ต้องทำเอ่อแบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันมาก ๆ เลย เป็นหนทางปฏิบัติที่เป็นองค์รวมจริง ๆ ครับ
อ๋อค่ะ ไม่ใช่แค่ checklist แต่เป็นระบบ
ใช่ครับ ในคำสอนก็บอกว่าเป็นอริยสัจข้อที่ สี่ เลยนะ หนทางดับทุกข์นั่นเอง แล้วถ้าจะให้เห็นภาพรวมนะครับ องค์ประกอบทั้ง แปด เนี่ย เราอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ สาม กลุ่ม คือกลุ่มปัญญา ศีล แล้วก็สมาธิครับ
อืม กลุ่มปัญญา ศีล สมาธิ น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มที่กลุ่มแรกเลยไหมคะ ปัญญาข้อแรก สัมมาทิฏฐิ หรือว่าความเห็นชอบ อันนี้คืออะไรคะ แล้วทำไมถึงต้องมาก่อนเลย
ครับผม สัมมาทิฏฐิเนี่ยตามพระพุทธวจนะคือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเอ่อธรรมชาติของชีวิต หรือก็คือการรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ทุกข์คืออะไร เหตุเกิดทุกข์คืออะไร แล้วก็ความดับทุกข์มีจริงไหม หนทางไปสู่ความดับทุกข์คืออะไร
อือฮึก็คือเข้าใจปัญหาสาเหตุทางออก แล้วก็วิธีไปสู่ทางออก
ใช่เลยครับ ที่สำคัญไม่ใช่แค่ท่องจำนะ แต่คือการเห็นจริง ๆ ว่า อ๋อ ความอยากตัณหาเนี่ยมันนำไปสู่ความทุกข์แบบนี้นี่เอง อันนี้แหละครับ เหมือนเป็นเข็มทิศเลย ถ้าทิศทางถูกตั้งแต่แรก การเดินทางที่เหลือก็มีโอกาสไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ พอมีเข็มทิศแล้วก็ต้องปรับความคิดให้ตรงทิศทางนั้นด้วย เอ่อ ข้อสองสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบใช่นะคะ
ถูกต้องครับ พอเราเข้าใจความจริงพื้นฐานแล้วเนี่ย ขั้นต่อมาคือการปรับความคิดของเราเอง คำสอนจะเน้นให้เราละเว้นความคิดที่เป็นพิษสามอย่างหลักๆ คือ หนึ่ง. ความคิดที่หมกมุ่นในกาม หรือเรื่องความสุขทางโลกมากๆ สอง. คือความคิดพยาบาทปองร้ายคนอื่น แล้วก็ สาม. ความคิดที่จะเบียดเบียนทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม การฝึกละความคิดไม่ดีเหล่านี้
ใช่ครับ เหมือนเราคอยถอนวัชพืชในใจเราออกไปเรื่อยๆ ใจก็จะเริ่มปลอดโปร่งขึ้น นี่ก็ยังอยู่ในกลุ่มปัญญานะครับ
ค่ะ พอความคิดเริ่มถูกต้อง การแสดงออกทั้งคำพูด การกระทำก็คงต้องสอดคล้องกันทีนี้ มาที่กลุ่มศีลบ้าง เริ่มที่สัมมาวาจา วาจาชอบ อันนี้เป็นยังไงคะ
ครับผม ความคิดดีก็นำไปสู่คำพูดที่ดี สัมมาวาจาก็คือการเว้นจากการพูดสี่อย่างที่ไม่ดี คือไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบคาย แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระครับ
การรักษาวาจานี่ดูเหมือนจะเพื่อคนอื่น แต่จริง ๆ ก็เพื่อตัวเองด้วย
ใช่ครับ ในคำสอนก็ชี้ว่ามันช่วยสร้างความสงบในใจเราด้วย เป็นการฝึกควบคุมตัวเองที่เห็นผลชัดเจนเหมือนกันครับ
แล้วการกระทำทางกายล่ะคะ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ
อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มศีลเหมือนกันครับ คือการกระทำทางกายที่ถูกต้องดีงาม ไม่เบียดเบียนใคร หลักๆก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ทำร้ายชีวิตอื่น เว้นจากการลักทรัพย์ เอาของที่เขาไม่ได้ให้ แล้วก็เว้นจากการประพฤติผิดในกามครับผม
ค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ แล้วสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ อันนี้ยังอยู่ในกลุ่มศีลไหมคะ แล้วมันต่างจากสัมมากัมมันตะยังไง
ยังอยู่ในกลุ่มศีลครับ แต่สัมมาอาชีวะจะเจาะจงไปที่เรื่องการทำมาหากิน การเลี้ยงชีพโดยเฉพาะเลย คือให้ละเว้นอาชีพที่ไม่สุจริต ที่เบียดเบียนคนอื่น หรือผิดศีลธรรม แล้วก็หันมาประกอบอาชีพที่สุจริตแทน
อ๋อ เน้นเรื่องอาชีพโดยตรง
ครับ เพื่อให้การดำรงชีวิตของเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และที่สำคัญคือใจเราก็จะสงบ ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องผลจากการทำผิดด้วยครับ
ครบกลุ่มศีลแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มสมาธิ ซึ่งดูเหมือนจะต้องใช้ความพยายาม ความต่อเนื่อง เริ่มที่สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ อันนี้คือแค่ขยันเฉยๆ หรือเปล่าคะ หรือมีอะไรมากกว่านั้น
โอ้โห ไม่ใช่แค่ขยันหยันแข็งอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องเป็นความเพียรที่ถูกทิศทางด้วย ในพระพุทธวจนะอธิบายไว้ชัดเจนเป็น สี่ ด้านเลยครับ คือ หนึ่ง เพียรระวังป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีหรืออกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นมา สอง ถ้ามันเกิดไปแล้วก็เพียรละ เพียรกำจัดมันออกไป สาม เพียรสร้างสิ่งดีๆ หรือกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้น และสุดท้าย สี่ เมื่อสิ่งดีๆ เกิดขึ้นแล้ว ก็เพียรรักษาทำให้มันเจริญงอกงามต่อไปครับ
โอ้โห ฟังดูเป็นระบบมากๆเลยค่ะ เหมือนต้องคอยจัดการภายในตัวเองตลอดเวลา
ครับผม มันเป็นเหมือนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการพัฒนาทั้งหมดในเส้นทางนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ แล้วข้อต่อมา สัมมาสติ ความระลึกชอบ อันนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยค่ะ อยู่ในกลุ่มสมาธิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สัมมาสติสำคัญมากจริง ๆ เป็นหัวใจของการฝึกจิตเลยก็ว่าได้ คือการมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ตามดูกาย ดูความรู้สึก ดูจิตใจ ดูสภาวะธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามที่มันเป็นจริง ๆ
อือฮึ แค่ตามดูเหรอคะ
ครับ ตามดูโดยที่เอ่อในคำสอนจะเน้นว่าต้องมีความเพียร มีความรู้สึกตัว แล้วก็สำคัญคือสามารถวางความพอใจหรือไม่พอใจในสิ่งที่รับรู้นั้นได้ คือไม่ไหลไปตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบ เห็นมันเกิดแล้วก็เห็นมันดับไป มันเราค่อยๆเปิดไฟให้สว่างขึ้นในห้องมืดๆนะครับ เห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น โดยไม่ตัดสิน
ทำให้เห็นตามจริง ไม่ยึดติด ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เข้าใจแล้วค่ะ และสุดท้ายในกลุ่มสมาธิ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
ครับสัมมาสมาธิคือการฝึกจิตให้สงบ แน่วแน่มีกำลัง อาจจะผ่านการทำสมาธิในรูปแบบต่างๆ จนจิตค่อยๆ สงบตั้งมั่นเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าฌาน ซึ่งมีหลายระดับ ผลลัพธ์คือจิตที่สงบ มีกำลังแล้วก็มีอุเบกขา คือความวางเฉยที่เป็นกลาง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ยินดียินร้ายไปกับสิ่งที่มากระทบง่ายๆ
อืม จิตที่สงบแบบนี้ก็เป็นฐานให้เกิดปัญญาได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ จิตที่มีสมาธิแบบนี้ในคำสอนบอกว่า เป็นฐานสำคัญอย่างยิ่งเลย ที่จะทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริง หรือสัมมาทิฏฐิในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ฟังดูแล้วทุกองค์ประกอบเนี่ยมันเกื้อหนุนเชื่อมโยงกันหมดเลยจริง ๆ นะคะ จากความเห็นถูกนำไปสู่คิดถูก พูดถูก ทำถูก เลี้ยงชีพถูก แล้วก็ต้องมีความเพียรเป็นแรงขับ มีสติคอยกำกับ แล้วก็มีสมาธิเป็นฐานพลังให้มั่นคง
ใช่เลยครับผม ต้องปฏิบัติควบคู่กันไปทั้งหมด พัฒนาทั้งกลุ่มปัญญา คือทิฏฐิสังกัปปะ กลุ่มศีลคือวาจา กัมมันตะ อาชีวะ และกลุ่มสมาธิ คือวายามะ สติสมาธิ ทั้งหมดนี้แหละครับ ถึงจะนำไปสู่เป้าหมายคือความดับทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์ ตามแนวทางที่พระพุทธวจนะได้วางไว้
สรุปได้ว่าพระพุทธวจนะไม่เพียงแค่ชี้ให้เราเห็นปัญหากับสาเหตุนะคะ แต่ยังให้แผนที่และเครื่องมือที่ชัดเจนมากๆ คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้สำหรับใครก็ตามที่อยากจะเดินทางออกจากความทุกข์
ครับผม นอกจากการทำความเข้าใจหลักการทั้ง แปด ข้อนี้ในเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ย ลองลองหยิบยกแค่หลักการข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ครับ เช่น ลองฝึกพูดแต่คำจริง คำที่มีประโยชน์คือสัมมาวาจา หรือหมั่นสังเกตแล้วก็ละความคิดพยาบาท คือสัมมาสังกัปปะ ลองนำไปปฏิบัติดูจริง ๆ จังๆ สม่ำเสมอในชีวิตประจำวันดูสักพักหนึ่งนะครับ ไม่แน่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆที่เราทำเนี่ย อาจจะค่อยๆ เปิดมุมมองใหม่ต่อโลก แล้วก็ต่อตัวเราเองได้อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ